มาพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดเผาะมาแกงเท่านั้นนะพี่น้อง แกงใส่ผักติ้วพี่น้อง เอ้ย กำลังสุกกำลังฟดพี่น้อง ใส่ผักติ้วไปแล้ว ยอดเลย เห็ดเผาะหนังพี่น้อง โอ้ย หอมละ ชิมเหมือนกันพี่น้อง น้ำกรุบกรุบพี่น้อง อร่อย สิได้ละ แซ่บ